มีการรณรงค์ ไม่อยากให้มีการเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เราจะเห็นในกลุ่มไลน์ต่างๆเนี่ยครับ มีการส่งกันว่อนเลย แน่นอนแหละครับ หลายคนคงเห็นด้วย เพราะไม่อยากจะเสียภาษีเยอะๆเนี่ยนะครับ แต่ในแง่หนึ่งเนี่ยครับ เราควรจะทราบนะครับว่า ถ้าเรารักชาติจริงต้องเสียภาษีนะครับ ไม่อย่างนั้น ทางราชการจะเอาเงินที่ไหนมาพัฒนาประเทศล่ะครับ แต่บางคนนะครับบอกว่า ถ้าเราเสียภาษีไปภาษีเราอาจถูกโกง อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เราต้องแก้ไขว่าจะทำยังไงที่จะอุดรูรั่วเรื่องการโกงนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ด้วยการเลยไม่พยายามที่จะเสียภาษี อันนี้จริงสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้นก็คือว่าถ้าเราแซงลดหย่อนภาษีให้กับคนจนๆหรือชาวบ้านทั่วไปเนี่ยนะครับ จะทำให้คนรวยๆมากๆเนี่ย ก็จะได้รับการยกเว้นไปด้วย พวกนั้นต่างหากนะครับที่ได้ประโยชน์จากการลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง พวกนั้นแหละครับที่ไม่ได้รักชาติจริง แต่ว่าโดยที่ชนชั้นกลางหรือคนจนก็อาจจะปากกัดตีนถีบอยู่แล้ว ก็เลยจะเอออหอหมกเห็นด้วยกันไปด้วย แท้จริงแล้วภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนี่แสนจะถูกนะครับ เมื่อเทียบกับในนานาอารยประเทศ อย่างเช่นที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยครับเขาเก็บภาษีตามราคาซื้อขายจริง แต่เราเก็บภาษีตามราคาประเมินราชการ ซึ่งถ้าเป็นที่ดินนะครับ มักจะต่ำกว่าความเป็นจริง สามสี่ เท่าเลยครับ ถ้าเป็นคอนโดอาจจะใกล้เคียงมากหน่อย แล้วก็เก็บถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของราคาตลาดนะครับ ไม่ใช่เก็บ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แบบที่ดินเปล่าแบบบ้านเรานะครับ อย่าให้ใครหลอกเราได้นะครับ รักชาติจริงต้องเสียภาษีเพื่อพัฒนาชาติครับ